เอารุ่นคุณเราใส่แล้วคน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 เดี๋ยวไอ้นี่ใส่ เฮ้ย เออใกล้จะยกลงไอ้นี่ใส่เลยกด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 
ติ๊กกำลังหั่นตะไคร้อยู่
แม่ตื่นแล้วเหรอ
กดทีเดียวแล้วยกลงเลย
ยังไม่ตื่น ถ่ายอัดวิดีโอให้เขาดู
อ๋อ
นั่นไหนมาด้วยเนี่ย
เฮ้ยเบียร์เปล่า
เห็นไหม นั่นไหนไม่ไปแม่หน่อย แต่หนามบอกจะเอารูปไปลงเฟซบุ๊ก
เออ
เลือกคู่เหรอเลือกคู่ไหม
เลือกคู่บอกงี้เลือกคู่
สนาม
อ่ะพอไหมเนี่ย
เพราะครัวคือตะเข้นี่ เจ้าประจำเห็นไหม
เฮ้ย
แม่ดูนะ
นะ
เดี๋ยวมีมัสมั่นด้วย
เออ
นี่มัสมั่นอะไรคะตะเข้
ฮะ
นี่มัสมั่นอะไร
เนื้อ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 
มัสมั่นเนื้อ ว้าว
เดี๋ยวใส่ถุงไว้ฝากให้
อยากกินละสิ
เออ
อ๋อ
เฮ้ยผัดพริกไอ้นั่นน่ะ
อะไรอ่ะ เดี๋ยวเราจะเอาให้เสร็จทั้งอย่างนี้โอ้โห
นี่
โอ้โห งานนะ
กำลังช่วยกันอยู่นะ
อะไรวะไอ้ไอ้กวาง
ฮะ
อะไรมึงเนี่ยเห็นงานได้ไหมคนโน้นส่ง
นี่ดูตะเน่เนี่ยยืนบนอยู่เนี่ย
ไอ้ไอ้เอิร์ธก็มันกดเล่นเดินคนโน้นเดินอะไรของมันวะ
เขายังไม่ถ่ายเขายังไม่ส่งมา เห็นนะหน่วยกินข้าวอยู่ เหลยกันมานะแม่
บอกน้าหน่วยกำลังกินอยู่
ขยำเยอะๆเลยใส่เปลือกแกงส้มด้วย
นี่แกงอะไรเนี่ย นี่นะเหลยมาด้วยแม่
โอ้
ถามถามแม่ได้คุยกับยายหล่อป่ะ
<laughs> แล้วรันก็ชานก็มาแต่ยายเหลาไม่เห็นมาเลย <laughs> สวนสิเนี่ยหญ้าขึ้นเต็มแล้ว ลูกหมี หมี หมีนอนอยู่ ยังโล่งเตียนเหมือนเดิม อิช ความจริงจะมีเครื่องไฟนะแม่ แต่ว่าตอนนี้เขาปิดแล้ว เดี๋ยวเราขึ้นไปตามหายายเหลิมดีฝ่า
เดี๋ยวอย่าลืมนะเว้ย
อยากกินเบียร์ของว่าผมอยากกินเบียร์อะไรอ่ะ
เอกมาหรือเปล่านะเหลย
เอาเอาลังมาเอาขวดมา
ขวดมาโอ้ยนายเก่าอยากกินเบียร์ของเอามาขวดมาแล้ว
เสียน้อย
ไอ้กระป๋องเบียร์ใบแดงหน่อย
น่ารักกำลังปอกกระเทียมอยู่แม่แม่ ลิ้นจี่ นี่ปูหลนใช่ไหม ปูหลนอยากกินไหมคะ เฉลิมศรีกำลังจะไปอาบน้ำ ใส่ชุดว่ายน้ำมาสวยใช่นะ อัดวิดีโอไว้ เข้าได้ใช่ไหม
ใช้ชะอมถั่วแล้วก็ น้ำก็ฉันจะกินชะอมพ่อหนีชะอมฉันหนีผักกระเฉดฉันไม่ชอบกิน
<laughs> นี่นะ ฟิง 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 แม่เห็นไหม ว่าหิ้งพระยังอยู่เหมือนเดิม แต่ว่าที่ขาดไม่ได้คือสอนเทพสอนทองของยายเหลิม <laughs> โอเค เดี๋ยวถ่ายมาให้ดูอีกนะคะ